สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางเล่นทั้งวันของเรานะคะ ท่านที่ยังไม่มีกลุ่มไม่มีแนวทางนะคะ อยากได้แนวทางตัวเด่นทั้งวันนะคะ เข้ามาติดตามสูตรนี้ได้เลยนะคะ สูตรนี้ได้เลย มันจะมีเป็นสายนะคะ สายลาวเช้า สายสอยดาวนะคะ แล้วก็สายเล่นทั้งวันนะคะ จะเป็นตัวสูตรรวมนะคะ ไม่ระบุนะคะ แต่ว่าดาวนี่แอดอยากระ แอดก็อยากจะชอบเน้นไปที่หุ้นดาวปกนะคะ แต่ว่านะคะ มันก็ไปดาวอื่นตลอด <laughs> ดาวอื่นหมานคักแอดว่าสั่น มาเจอดาวปกว่าออกชอบมันชอบจับตัวเด่นกันเองนะคะ เห็นไหมแอดบอกแล้วนะคะ มันจะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ ใครจับเป็นนี่ปังเลยนะคะ ใครที่ได้ฟังที่แอดพูดนะคะ จะแบบว่าอย่างนี้ตลอดจะเข้านะคะ มาดูคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางซื้อนะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้จักรยานนะคะ ในการรับชมหลายๆครั้งครับหลายๆคันนะคะ พินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะ ผิดพลาดตรงไหนแอดขออภัยนะคะ ค่อยๆจับค่อยๆสังเกตกันนะคะ แอดก็เก่งแต่ทฤษฎีนะคะ ภาคปฏิบัตินะคะ ลงสนามจริงก็ตายนะคะ จอดค่ะ ไปไม่ถูกจังหวะนะคะ พวกนี้บางทีต้องเฝ้าค่ะ ต้องมีเวลาเฝ้านะคะ รอจังหวะนะคะ ทุกคน แต่ว่าตัวรูดนี่ไปได้ตลอดนะคะ ตัวรูดตัวเด่นของเล่นทั้งวันนะคะ มาตลอดเลยมาดีนะคะ มาดีบางรัฐนี่ได้สองเด้งเลยนะคะ ตัวรูดนะคะ อย่างเช่น 890 เมื่อคืนนี้ดาวปกของเรานะคะ ก็เด้งกันไปนะคะ ตารางก็แตก 3 ตัวนะคะ 044 นะคะ แตกหมดเลยนะคะ บนล่าง 044 นะคะข่อยว่าแล้วเนี่ย นี่แหละค่ะ มันจะเป็นอย่างเงี้ยแหละค่ะ เห็นไหมแอดบอกแล้วนะคะ แอดไม่ได้จับให้นะคะ คือ 80 90 89 86 อะไรอย่างเงี้ย เห็นไหม มันจะชอบมาตัวเด่นมันกอดกันมาเองนะคะ ไม่ก็เป็นตัวประกบกอดกันมาเองนะคะ มันไม่สามัคคีกันที่แบบว่า มันแบ่งพรรคแบ่งพวกค่ะ สูตรแอดเป็นค่ะ ไม่รู้มันเป็นอะไรนะคะ มันแบ่งพรรคแบ่งพวกกันนะคะ ลาวเช้าของเรานะคะ ก็พอหมานกันไปบ้างนะคะ อาจจะเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะคะ เพราะมันเป็นตัวเด่นรวม ถึงเป็นตัวเด่นเจาะแบบระบุนะคะ แอดก็ไม่ได้แม่นขนาดนั้นเนาะ มันก็จะไปอย่างเงี้ยแหละค่ะ อาจจะสอยดาวเมื่อคืนนี้นะคะ ยอมรับเลยนะคะ ตั้งแต่ดาววีมาว่าสัน FC ว่าสายสอยดาวนี่คือเล่นได้ทุกดาวนะคะ แต่ว่าแอดเน้นที่หุ้นดาวโจนส์นะคะ ทุกคนเน้นที่หุ้นดาวโจนส์นะคะ FC เนาะ เวลาสอยดาวนะคะเพิ่นก็เอาไปสอยกันหมดเลยเด้อค่ะ จะมีจักดาวเนี่ยล่ะบ่จักอันดาววีนะคะ ดาววี ดาวสตาร์นะคะ ดาวสตาร์ โจน โจรอีหยังนี่คือมีเมกานำบ่ แล้วก็หุ้นดาวปกนะคะ แต่แอดจะเน้นให้ที่หุ้นดาวปกนะคะ FC ข่อยกับอัจฉริยะซะเหลือเกินนะคะ <laughs> ไปทุกดาวเลย ไปทุกดาวเลยนะคะ แอดก็เลยต้องเขียนว่าสายสอยดาวนะคะ FC ข่อย ข่อยเสียวไปทุกดาวแอดจัดไปโหลดค่ะ อันนี้คือใช้ได้ทุกดาวจริงๆนะคะ แล้วมันก็พอปังอยู่นะคะ เมื่อคืนนี้ก็ปังกันเลยนะคะ พอมาถึงดาวปกเท่านั้นเลยค่ะ พอมาถึงดาวปกนี่กอดคอกันมาเองตารางแตก3ตัวเลยนะคะ สายวินดีใจด้วยนะคะ ก็อุ้ยแตกไปหลายตารางเนี่ยค่ะ อุ้ยแตกไปหลายดาวด้วยเมื่อคืนนี้ตารางนะคะ ทุกคนดีใจด้วยนะคะสำหรับสายสอยดาวนี่ปังกันทั้งคืนเลยนะคะ เมื่อคืนนี้กรีดการ์ดกันไปนะคะ แมนบ่เฮ้ย <laughs> จักแล้วแอดเว้าเองก็สิกรีดตัวถือหวยเนาะข่อยยังกรีดว่าสันติโอ้ยแอดก็กรีดทิปกรีดอะไรไปอย่างนั้นล่ะค่ะ ไม่ค่อยได้ลงสนามนะคะช่วงนี้ขี้คร้านค่ะ เบื่อหน่ายนะคะ แอดเบื่อหน่ายมันชอบแบบว่าออกเกินเวลาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันไม่หยุดแอดเบื่อนะคะ แอดรำคาญมันนะคะแบบไม่มีความอดทน นี่นะคะ ทุกคนก็ดีใจด้วยนะคะ ท่านที่ได้นะคะ แล้วตัวเด่นวันนี้นะคะ1 2 3แอดก็ถือว่ามันก็เดินดีอยู่นะคะ ไม่ได้จับหรอกค่ะ ไม่ได้จับดูนะคะ แต่ว่า1 2 3นี่มาดีตัวเจาะนี่ไม่ค่อยเข้าหรอกค่ะ ตัวเจาะตัวไอ้นี่ไม่ค่อยเข้านะคะเลขชงเลขชุดนะคะ แต่ว่าเป็นสายรูดนี่มาดีนะคะ สายรูดสายวิน3ตัวนี่จะมาดีนะคะอันนี้ก็อันเก่านะคะ อันเก่าให้ดูแต่ว่าคือตัวเองไม่ได้ไปจับนะคะ ไม่ได้ไปจับดูนะคะ ไม่ได้ไปจับดูเนาะก็เลยไอ้นี่นะคะ เฮ้ยห่อนเอา ปิดไอ้นี่นะคะจะออกไปข้างนอกแล้วปวดหัวค่ะไปเก็บกระท้อนมากิน เก็บพวกเรามืดอยู่กระท้อนกันเน่านำกลนกินบ่ทันค่ะ เอามาดองบอกให้ขี้ข้านกินเวลามีก็ไม่อยากนะคะ ทุกคน เวลาไม่มียากอยากคนเราเนาะ เอานี่ค่ะทุกคนสีลาวเช้านะคะ0 1 2 0 2 0 3 0 4นะคะ1 2 1 3 1 4 2 2 2 2 2 2 2 3 2 4นะคะ อันนี้กันเบิ้ลกันหามเลยนะคะแอดจับได้เบิ้ลนะคะแอดจับได้เบิ้ลแอดจะให้เบิ้ลกันเบิ้ลกันหามทันทีนะคะ ถ้าวันไหนที่แอดไม่ได้เขียนให้นะคะ ให้สังเกตตัวเจาะนะคะ มันจะมีนะคะ แล้วก็วิเคราะห์กันดูเลยนะคะเฮ้ยน่ากลัวได้เบิ้ลหามนะคะ ถ้าวันไหนมีเจาะได้เบิ้ลได้หามแอดจะเขียนให้นะคะ อันนี้นะคะ02นะคะ02ค่ะทุกคน024136นะคะ024136นะคะ สายสอยดาวคืนนี้นะคะ สอยให้ร่วงทุกดาวนะคะแอดเด่น012นะคะ แต่ไม่รู้ดาวจะเด่นกับแอดไหมนะคะ012นะคะ00จับได้เบิ้ลนะคะกันเบิ้ลกันหามเลยนะคะ ดาวคืนนี้นะคะ กันเบิ้ลกันหามเลยค่ะนี่จับได้เบิ้ลนะคะ ไม่ได้เขียนให้นะคะนี่กันเบิ้ลกันหามเลยนะคะนี่เห็นแล้วนี่จับได้เบิ้ลนะคะ012นะคะ ไม่รู้มันจะไปเบิ้ลดาวไหนมันจะเบิ้ลไหมนะคะ012นะคะ 0 9 0 8 นะคะ 10 19 18 20 29 28 นะคะ ทุกคน สายสอยดาวตารางนะคะ 0296 นะคะ 187 นะคะ FC จะชอบถามแบบว่ามันไปได้ทุกดาวไหม ทุกคนสังเกตก่อนนะคะ ก่อนลงสนามสังเกตก่อนสักวัน 2 วัน 3 วันนะคะ เพราะว่าจะถามแอดนะคะ แอดก็ไม่ได้เฝ้าดาวตลอดนะคะ แอดก็มันไปได้ทุกดาวไหม แอดตอบเลยได้ทุกดาวนะคะ แต่มันจะเข้าทุกดาวไหมนะคะท่าน เอ้า มันไปได้คู่ดาวอีหลีเดียว ถ้าเป็นตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นนะคะ บางทีตัวเจาะก็ โอ้ ตัวเจาะเมื่อคืนนี้ฟาดเรียบเลยนะคะ มาจอดอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นตัวเด่นมันกอดคอกันมาเองเนาะ เอานี่ละสายสอยดาวค่ะ สายสอยดาวผู้ใดเนาะ สายสอยดาว สายสอยดาวปังมากว่าซั่น <laughs> เอาดีใจด้วย ดีใจด้วยค่ะ ให้ร่ำให้รวยค่ะ ให้ได้เฮือนผู้ละสี่ห้าหลังพู้นละค่ะ โอ้ย ค่าอุปกรณ์มันแพงเนาะทุกคนเนาะ เล่นทั้งวันนะคะ 6 7 8 นะ เอามี 4 ข่อยนำเลย เฮ้ย เอา 4 ข่อยก็มีวะ 6 7 8 นะคะ 62 63 64 นะคะ 72 73 74 82 83 84 ถ้าออก 84 นี่ ปิดซอยเลี่ยงค่ะ ช่องเรานะคะ 6983 นะคะ 724 นะคะ 678 674 638 634 นะคะ 278 274 238 234 นะคะ นี่ก็คือนี่เนาะ เลขชุดนะคะ 62 63 64 65 นะคะ 72 73 74 75 82 83 84 85 92 93 94 95 นะคะ ตามนี้เลยนะคะ แคปเลยค่ะทุกคน แคปเลยนะคะ แคปเลยเด้อ แคปเลย เอาท่านที่อยากสนับสนุนช่องนะคะ ท่านที่อยากสนับสนุนช่องนะ โอ้ ข่อยรวยดาวคักแอดว่าซั่น จัดมาได้เลยนะคะ น้ำทรงน้ำชาสมุดปากกานะคะ ส่วนมากจะเป็น FC นะคะ ที่สนับสนุนมา FC ก็สนับสนุนถืกช่วงค่ะ FC เห็นกระดาษใกล้หมดเลย FC ก็โอ้ สนับสนุนมาอีกแล้ว FC นะคะ จะแม่นฮู้จักความค่ะ FC ก็ได้ <laughs> แอดหยุดไม่ได้นะ ไม่มีข้ออ้างเลยนะคะ แบบว่าจะอ้างว่าสมุดหมดก็ไม่ได้นะคะ FC จะถามนะ โอ้ย แอดไม่ลงเล่นทั้งวัน จะอ้างว่าสมุดหมดก็ไม่ได้นะคะ FC ส่งมาอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ หยอดมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ จะบอกว่า โอ้ย วันนี้ไม่ได้ทำสมุดหมดนะคะ F บ่ได้อีกค่ะ FC ไม่ให้โอกาสแอดหายใจเลยนะคะ หยอดมาตลอดเลยค่ะ โอ้ จัดไปค่ะทุกคน ขอให้ร่ำขอให้รวยเป็นแนวทางที่ดีกันเด้อ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อน สวัสดีจ้า โชคดีเด้อจ้า